เมื่อคนเป็นโรคไตเข้าไปในเซเว่นจะหยิบอะไรใส่ตะกร้าได้บ้าง วันนี้ตามแอดมินนักกำหนดอาหารมาดูกันครับ แน่นอนว่าเป็นของที่หยิบบ่อยๆหยิบตลอดแต่จะมาบอกปริมาณให้ดูกันครับว่าทานได้ในปริมาณเท่าไหร่ไข่ต้มไข่ลวกไตระยะ หนึ่งถึงสาม เอ ทานวันละหนึ่งฟองได้สำหรับไข่ทั้งฟอง สาม บี สี่ ห้า ทานเฉพาะไข่ขาวจะดีกว่านะครับขนมปังขาวไตระยะ หนึ่งถึงสาม เอ ทานวันละหนึ่งแผ่นได้แต่ สาม บี สี่ ห้า นับเป็นสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง แผ่นต้องไม่มีปัญหาฟอสฟอรัสในเลือดสูงอกไก่เซเว่นถึงแม้จะมีโซเดียมไตระยะ หนึ่งถึงสาม เอ ทานได้มื้อละหนึ่งชิ้นแต่ต้องนับโซเดียมในหนึ่งมื้อให้ดี สาม บี สี่ ห้า แบกสักครึ่งชิ้นทานต่อหนึ่งมื้อครับผมข้าวสวยขาวแน่นอนว่าโรคไตทุกระยะสามารถทานได้มื้อละสองส่วนสามถึงหนึ่งกระปุกได้เลยครับต่อมาเป็นรังนกโรคไตทุกระยะสามารถทานได้วันละหนึ่งกระปุกครับห้าชนิดนี้อาจจะเห็นเพจโรคไตกินอะไรดีหยิบบ่อยแต่วันนี้ก็มาแนะนำในปริมาณที่เหมาะสมให้ไปเลือกทานกันดูนะครับสำหรับลูกเพจคนไหนอยากได้ชุดคู่มือจากเพจโรคไตกินอะไรดีพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ได้เลย